สรุปจะได้ไหมครับเนี่ยช่างฤทธิ์
โอ้ไม่เกินนาที
ก็เห็นพี่คิดอยู่นาน
ไม่ผมคิดชีวิตสามทางนี่มันมีไว้เพื่ออะไร
แล้วพี่จะไปทางไหนอ่ะ
คิดสามทางจริงนะ
แล้วไอ้ยาวทั้งนี้แล้วค่อยตัดออก มันหลวมมันช็อตอีกนะ
ใช่เลย
เอ้า
ผมบอกแล้วไอ้ยาวทั้งนี้ไม่เชื่อผมอ่ะ
ไม่ได้ฟังหรอก อย่าเมาแล้วผม
เดี๋ยวมันหลวมไปหา
ไม่มีเทปนะ
ไม่ต้อง
นี่เป็นอุปกรณ์ช่างมาตรฐานระดับโลกครับ ไม่รู้ว่าโลกไหน
ทำไมแกชอบสั้นๆ
ยาวแล้วมันยาวแล้วมัน
ค่อยตัดออกแล้ว
ยาวไม่ได้นะ
เออแล้วพี่บอกเลยครับว่าไอ้อะไรช่องสายพ่อบ้านสายเมา ฮะ ใช่ปะ
โอ้มาไหนตัวนั้น
พี่ฤทธิ์
ครับ
พี่คุยให้เด็กฟังอ่ะ
เรื่องไหน
พ่อบ้านสายเมาอ่ะ ไอช่อง YouTube อ่ะ
ไม่ไม่ยังไม่คุยเลยไม่รู้เรื่องไหนไม่ไม่ไม่
เอ้าเห็นมันคุยผมอยู่
วันนี้ไม่ได้คุย วันนี้ไม่ได้คุย
เอาละครับไม่รู้จะได้หรือไม่ได้ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนั้นเอาใส่ไปทำไมครับเอาออกก็ได้พี่
ไม่เดี๋ยวรูมันมีแมง
ไม่ต้องพี่เอาออกเลย
แมงสาบก็จะอะไร
ไม่ต้องใส่
แล้วจะเอาไปพาดใส่นั้นเลยเอออยู่ข้างล่างนี่ก็ได้ ห่อห่อถุงพลาสติกนิด
โอเคโอเคเดี๋ยวแม่งเดี๋ยวแม่งหลุด
นี่เป็นเทคนิคขั้นสูง
เดี๋ยวแม่งดึงขาดหมด
อ่า นี่ครับ การทำปมเพื่อไม่ให้สายไฟกระชาก
โอ้ยออกมาอีกดิ
ขวาขวา ขวา
นี่กดกระชากให้มันตึง ให้มันออกมาอีกเลยนี่
ฮะ มันตึงเลยนะ
เออ นั่น
ขวาขวา
ยกให้ดีอย่าให้น็อตหล่นนะ
มันติดแน่เลย ธรรมดาที่ไหนช่าง
แต่ตอนนี้มีคนให้กำลังใจอยู่เยอะเลยนะ มีนิโกมาคนหนึ่งครับ ไม่รู้เขาโอนสัญชาติมายัง อันนี้
พม่าครับพม่า
หนุ่มหล่อจากชุมพร
พม่าครับพม่า
ไม่รู้จะหล่อไปถึงไหน แต่ไปไหนไม่ได้ วันนี้เราฉลองครูพละเป็นโสดครับเราไม่ได้ทำอะไรครับฉลองครูพละเป็นโสด
เสียบ
เพิ่งไปเซ็นใบหย่าวันนี้
เสียบอะไรอ่ะเสียบทำไม
ครูพละนี่เป็นลูกคุณฤทธิ์ครับเป็นลูกพี่ฤทธิ์
ลงเลยเทสเลยจับไว้
ทุบตามนะครับ
บ้านเลย
ทุบตามนะครับ
อย่างชัดอะ
มาเราจะรู้แล้วครับ
ไอ้ไอ้
เอาโหย
ไอ้ขาวๆคืออะไรนะห้อยเราทุบตามนะ
ติดหรือไม่ ติดหรือไม่
ติดติด
เดี๋ยว
ติด
นี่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 
เดี๋ยวก่อน นั่นน่ะไอ้ไอ้เส้นไอ้เส้น
นี่
ฮะ
เขาพี่ยาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เทสเทสมีเทสเนี่ยเทสแล้วเนี่ย
แล้วนี่ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คแล้วเช็คแล้ว
เออ อ่าติดตัวอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สองเส้น
โอ้ย
ทำไมสอง
ต่อเลยต่อเลย
ไม่แน่นเลย
ต่อเลย พี่ตอน
ไม่แน่นไม่แน่นไม่แน่น
ต่อเลย
ไฟเดินมาได้ไงสองเส้นเออ
สองเส้นไม่แน่น
ไหนเดียว
ไม่แน่น
เออ
นี่ก็มีครับ
ไม่แน่น
เออ
นี่ยิ่งแรงกว่าครับ
นะออก เอาพันไม้เลยไม่แน่น
เอาปลั๊กหลวมไหมอ่ะ
เอามานี่
ปักหลวงปักหลวงเหมือนกัน
นี่ช่างไฟก็คันมืออยู่ตรงข้ามเนี่ย
เอามานี่ ใส่ปลั๊กนี่ใส่ไม่ได้
เอา
ลองไหมครับลองไหมลองไหม
เอาลูกอื่นลูกอื่น
เออลูกไหนก็ได้เลย
อ่า
อันยัง
เอาปลั๊กหลวมเมื่อกี้ปลั๊กหลวม
อ้าวไม่ติดสักรูหนึ่ง
ปลั๊กหลวมลง
ถูกแล้วปักหลวงปักหลวงนะ
เออปลั๊กหลวมเมื่อกี้
อ่าผ่านครับผ่านผ่าน
ไอ้ปลั๊กเนี้ยมันหลวม
ใช้งานได้ครับ อ่าสรรเสริญเยินยอให้คนนี้หน่อยครับ